รุ่งแจ้งแสงสูนหมุนส่องพองใส สาดส่องแสงทองอำไพ ยามฟ้าอุทัยไขแสงแดงเรือ กาวาวเราร้องก้องไกลไกลขันคล้าวเจือปักสินร่อนบินหาเหยื่อเมื่ออรุณได้เลิกเบิกฟ้า
ครับ
ครับก็ผมก็เป็นหลานเอ่อ เจ้าเมืองนะครับหลานเป็นเป็นเอ้ยเป็นเป็นโหลนเจ้าเมืองครับ ครับซึ่งเพิ่งเรียนจบกลับมาแล้วก็ได้มีโอกาสได้มากราบไหว้บรรพบุรุษครับเพราะว่าไปเรียนไปอยู่นู่นนาน
ครับ
ก็พี่ไก่เขาก็เลยเชิญมาว่า เอ่อถ้าเกิดแล้วเอ่อมาสักการะบูชา อัฐิของตระกูลอะไรเงี้ยครับผมแล้วพอดีคุณลุงชินเวศสารศาสตร์คือเป็นคุณลุงของผมเขาก็ได้มา เป็นส่วนร่วมในการทำนุบำรุง วัดพระธาตุด้วยครับก็เลยมีโอกาสได้มา กราบไหว้ครับ
ครับเพราะว่าสายนี้คือไปอยู่อุดรนะครับก็เกือบร้อยหกสิบปีที่ไม่ได้สาแหลกว่าเป็น เกี่ยวกับเจ้าเมืองเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีนะครับซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนสุดท้ายที่ยกวังให้เป็นศาลากลางตรงนี้ครับทำให้การสืบทอดของลูกหลานเนี่ยมันต้องทำประเพณีนี้ที่เจ้าเมืองเคยทำมามาตั้งแต่อดีตนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่น้องแมนก็เป็นตัวแทนอีกท่านหนึ่งที่กลับจากต่างประเทศจบปริญญาโทมานะครับแล้วก็มาได้สืบสานประเพณีนี้เพื่อเป็นตัวอย่างกับลูกหลานสกลนครคนต่อไปครับ ครับ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะได้ใส่ชุดนี้มาเดิน
อ๋อ
ในเมือง
ก็รู้สึกแปลกใหม่ดีนะครับเพราะว่าไม่เคยได้ใส่ ชุดไทยแบบนี้มา ตักบาตรทำบุญครับผมแล้วก็รู้สึกดีครับเพราะว่านครเนี่ยผู้คนน่ารักแล้วก็อากาศดีมากเลยครับผม
อากาศอืม
ใช่ชอบมากครับ
เหมือนกับว่าได้มาย้อนยุคใน
ใช่ได้มา
ครับ
เขาเรียกว่าเหมือนซึมซับบรรยากาศเก่าๆที่เพจพี่ไก่เล่าให้ฟังว่านี่คือประเพณีเก่าของเมืองนครด้วยรู้สึกเป็นเกียรติมาก
ครับ ครับ ต้องขอบคุณท่านผู้ว่านะครับคุณอภินันท์เผือกผ่องคุณพิชานันท์เผือกผ่องเพราะว่าการที่เป็นเจ้าเมืองแล้วก็สืบสานประเพณีนี้ให้กับชาวเมืองนครศรีธรรมราชประชาชนทั่วไปได้มาย้อนยุคประเพณีที่ดีงามที่ควรจะสืบทอดมาเป็นพันปีเนี่ยดีมากครับ
ประเพณีตักบาตรเช้าวันอาทิตย์นี่ไม่ได้ วันนี้มาแต่ก่อนนะคะเป็นสิ่งดีประเพณีที่เริ่มต้นที่รุ่นเราค่ะ
ใช่ใช่
อ๋
เป็นปีที่
อืม
อ
เก้า
โอ
อ๋อปีที่เก้า
ครั้งที่สี่ร้อยสี่สิบสี่
้ โอ
อ๋อครั้งที่สี่ร้อยสี่สิบ้สี่
ทุกเช้าวันอาทิตย์ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกก็ จะตักบาตรกันแล้วว่าถ้าฝนตกเราจะเข้าไปตักด้านใน
อ๋อครับ
ก็เป็นประเพณีที่เริ่มต้นที่
อืม ดีมาก
ที่เป็น
ลูกหลานรุ่นเรา
ครับ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่จะบอกว่า ประเพณีที่ดีงามนั้นสามารถเริ่มต้นได้ที่
ที่ตัว
ครับที่
รุ่นเรา
เรา
ตัวเรา
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับกลับเมือง
ครับขอบคุณมากครับผม
นคร ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะและสำหรับวันนี้นะคะเช้าวันอาทิตย์ ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะบันทึกไว้นะคะว่าเรามีการตักบาตรหน้าพระธาตุครั้งที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะคะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะคะวันนี้ก็เริ่มที่จะมีผู้คนทั้งอุดรเชียงใหม่นะคะนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่จะรู้กันแล้วว่าทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะมาตักบาตรกันที่นี่แล้วก็ชาวนครศรีธรรมราชเองนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหน่วยงานหรือว่า ผู้คนนะคะต่างก็มาที่นี่เพื่อที่จะได้ ทักทายนะคะสวัสดีกันยามเช้านะคะในเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนั่นเองค่ะและก็ขอบอกนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ฝนตกแดดออกนะคะเราก็จะตักบาตรทุกครั้งไม่มีเว้นนะคะถ้าฝนตกนะคะก็จะเข้าไปใน เรียกว่าในพระนะคะไปด้านในนะคะและก็คิดถึงจังเรดิโอออนไลน์และนโมโตเต็มโลกนะคะก็พยายามนะคะที่จะนำบุญเหล่านี้นะคะไปให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ไม่ได้มีโอกาสที่จะเดินทางมานั้นจะได้ รับบุญโดยทั่วกันทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะท่านรอบนะคะแต่เหมือนท่านก็ไม่รู้นะคะก็เคย ตอนที่ลูกชายอมโอมปรพลวิชัยดิษฐ์บวชที่นี่นะคะก็ได้นิมนต์พระนะคะให้เดินผ่านหน้าพระธาตุแล้วก็บอกท่านว่าเราน่าจะได้มีการตักบาตรหน้าพระธาตุกันไม่เฉพาะวันสำคัญทางศาสนาเท่านั้นนะคะและท่านก็ได้ มาเดินบิณฑบาตนะคะในทุกๆเช้าอายุท่านเก้าสิบสองปีแล้วนะคะท่านก็ยังมานะคะ แล้วก็ท่านก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาเห็นพุทธศาสนิกชนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องนำข้าวของมาเยอะนะคะเพราะว่าเรา คนมาเป็นจำนวนเยอะแล้วนะคะมาตามจิตศรัทธาตามที่มีตามที่เป็นนะคะร่วมกันที่จะคนละเล็กคนละน้อยสมทบในการทำบุญตักบาตรนะคะร่วมกันผลักดันวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนครศรีธรรมราชสู่มรดกโลกค่ะ วันนี้บุญวันนี้นะคะก็ ส่งให้กับพันธมิตรคิดถึงจังทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นในศาสนาพุทธหรือว่าในศาสนาต่างๆนะคะนั่นจะเป็น เรียกว่า โลกไร้พรมแดนนะคะไม่ว่าจะอยู่ใน ประเทศไทยหรือว่าประเทศไหนๆรับบุญโดยทั่วกันนะคะดิฉันพวงรัตน์วิชัยดิษฐคิดถึงจังเรดิโอออนไลน์และนโมโตเต็มโลกพร้อมด้วยดิษรดาโปรดักชั่นค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ